สวัสดีค่ะ channel อาจารย์หนูยิ้มพันรามมิราเคิลนะคะ นักพยากรณ์สายเฮฮา นักพยากรณ์สายคิดบวก นักพยากรณ์จิตสัมผัสหน้าไพ่การ์ตูนนะคะ มากันอย่างเคยนะคะ สัปดาห์ละครั้งกับคลิป random หน้าไพ่ออราเคิล หัวข้อวันนี้นะ มีนาแล้ว เธอมีใจ หรือไม่ หรือว่า เธอไม่ได้มีอะไรกับเรานะ คือพูดง่ายๆว่าเราคิดไปเอง ข้างเดียวนะคะ มาให้ไพ่อาจารย์หนูยิ้ม บอกเล่าเรื่องราวความในใจนะคะ อันนี้เป็นคำทำนายโดยรวมนะ ไม่ยึดเป็นดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนั้น แอด แอปสีเขียวเข้ามานะคะ มีอัตราค่าครู แบงค์ม่วงหนึ่งใบ คุยได้ครึ่งชั่วโมงถึงประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนะคะ อาจารย์ยิ้มจะตอบข้อความทุกๆข้อความตอนบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ มาเริ่มกันเข้า topic อย่างเดิมเนาะ ไม่มีการจัดเตรียมหน้าไพ่แต่อย่างใดนะคะ เริ่มเลย The Empress โอ้โห ใบแรกใบเดียวก็น่าจะบอกอะไร บางอย่างได้ครบถ้วนแล้วนะ The Empress นี่คือเขามีใจเลยนะคุณ เออ คุณเป็นคุณผู้หญิง คุณเป็น คุณผู้ชายนะคะ อืม ยืนหนึ่งในใจเขานะ สามถ้วย The World Strength Knight Swords เสียงเป็นหวัดนิดนึงนะ แปดคทา เก้าเหรียญ อ๋อ Judgment เออ นะคะ แล้วก็สิบไม้เท้าปางตายนะ Finally อ่ะ อีกใบหนึ่งใบสุดท้าย อุ้ยสามคทา คืออย่างนี้คุณ เท่าที่เข้าใจในพลังงานนะคะ ตัวอาจารย์ยิ้มมองว่าคนที่คุณดิวติดอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ที่คุณมาถามถึงเนี่ยว่าเขา มีใจหรือไม่หรือว่าเราคิดไปเองเนี่ย อาจารย์ยิ้มคิดว่า <coughs> มันน่าจะเป็นผลพวงในลักษณะที่ เขา ให้ความรู้สึกไม่ชัดเจนกับคุณ อาจจะให้ความรู้สึกเป็นแค่เรียกว่าคลุมเครือคือเป็นเพื่อน เออไปไหนก็เฮฮาปาจิงโกะกันลุยๆเนาะเออเป็นเพื่อนไปไหนไปกันเป็นเพื่อนเออไปเป็นเพื่อนหน่อยตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เขาและคุณอาจจะเรียกว่ามีความสัมพันธ์ กันที่เรียกว่าในเชิงลึกหรือมีความผูกพันกันในเชิงลึกแค่นะบนสื่อโซเชียลออนไลน์เช่นใช้ ไลน์ กันโทรคุยกันตลอดเวลาแต่ทีนี้ ในสถานะที่มันเป็นที่เรียกว่าสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือว่าจะเป็น TikTok สถานะที่เขาโพสต์นั้น เขาโพสต์ว่าเขาโสดตลอดเวลาเนาะมันเหมือนว่า โลกของเขาเนี่ยมันไม่มีคุณอยู่เลย แต่ทีนี้คุณเนี่ยตัวคุณเองนะ พยายามที่จะแค่เรียกว่า move on จากคนคนนี้ที่คุณมาถามถึงหลายครั้งแล้ว แต่คุณก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณ move on ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งคุณเห็นป่ะ Knight Swords ของอาจารย์หนูยิ้มเนี่ย คือคิดจนเป็นไมเกรนเลยคุณรู้สึกได้ถึงการเป็นคู่กับเขานะ Knight Swords กับ Judgment คุณรู้สึกมากถึงการเป็นคู่ กับเขานะคะ อ่าโทษทีนะเมื่อกี้นี้สัญญาณมันตัดนะแล้วก็อาจจะมีเสียงน้องแมวเหมียวอยากมีแฟนนะคะอ่ะมาต่อ เนาะคุณ move on เป็นวงกลมยากที่จะตัดใจนะ อืมเขาไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรให้คุณรู้เลยแต่เอาเป็นว่าในหน้าไพ่อ่ะมันบอกอาจารย์หนูยิ้มว่าคนที่คุณดิวติดอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เขาคิดกับคุณน่ะเป็นเบอร์ดี้เลยนะเออที่หนึ่งในใจเลยเนาะ The Empress นะ The World นะคะแล้วก็สามคทาเนาะ เออแล้วจะรู้ได้ไงว่าเขา คิดว่าเราเป็นเบอร์ดี้นะคะที่หนึ่งในใจก็คือภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้าเนี้ยคุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะได้ออกนอกรอบกันเนาะไม่ว่าจะเป็นทริปเอ่อต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะแล้วคุณกับเขาเนี่ยจะไปเกิดความรักความผูกพันกันในทริปนะคะ เออในหน้าไพ่เนี่ยบอกกับอาจารย์หนูยิ้มว่าถ้าคุณตั้งใจที่จะสำเร็จกับคนคนนี้นะแปดคทาหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะหรือเป็นพระพรหมก็ได้ที่คุณจะขอพรให้คุณเนี่ยได้แค่เรียกว่าสำเร็จกับคนคนนี้ขอให้คนคนนี้เขามีความชัดเจนกับตัวคุณนะคะ อ่ะใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้แล้วคิดว่ามันเป็นพลังงานคำทำนายของคุณเนาะให้คุณเม้นน้อมรับคำทำนายนะแล้วก็บอกว่ามีนาแล้วขอให้เธอมีใจสักทีหนึ่งเนาะ นะคะแล้วก็กดปุ่ม ห้า ปุ่มขวามือเป็นค่าครู ให้อาจารย์หนูยิ้มด้วยนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ